ไปดูกันต่อนะคะกับข่าวร้ายของน้องแอมเดอะสตาร์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจน้องแอมด้วยละกันนะคะเพราะว่า วันที่มารับรางวัลนะคะก็เป็นวันที่จัดงานศพเป็นวันที่2นะคะคุณพ่อของน้องแอมเดอะสตาร์นะคะก็ เสียอย่างกระทันหันจริงๆค่ะนี่ก็เป็นภาพล่าสุดเลยซึ่งคุณพ่อนะคะก็ไปเที่ยวยุโรปเพราะคุณแม่จริงๆพี่แอมนี่เขามีลูกอีกคนมีน้องอีกคนนึงนะคะก็คือโอมค่ะคือตอนแรกนะว่าจะไปทั้งครอบครัวเลยแต่ว่าโอมเนี่ยก็เกรงใจพี่ชายค่ะกลัวจะเสียตังค์เยอะก็เลยไม่ไปค่ะไปกันทั้งหมด3คนนะคะคุณพ่อบอกว่าเป็นทริปในฝันอยากจะไปเที่ยวยุโรปมาตั้งนานแล้วนะคะน้องแอมก็จัดให้รวมไปถึงนะคะ ลูกชายค่ะก็ทำตามคำสัญญาของคุณพ่อค่ะว่าชีวิตหนึ่งของการเป็นลูกเนี่ยจะคว้ารางวัลลูกกตัญญูมาให้ค่ะซึ่งรางวัลที่น้องแอมได้รับเป็นรางวัลดาวเมขลาสาขาลูกกตัญญูนั่นเองค่ะก็ บรรยากาศคือน้องแอมก็ต้องหม่นหมองประคองอารมณ์กันไปนะคะจนกระทั่งถึงตอนที่รับรางวัลเสร็จปุ๊บก็น้ำตาไหลพรั่งพรูกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งตอนนี้นะคะงานศพของคุณพ่อน้องแอมก็จัดอยู่ที่ศาลเจ้าจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะก็เป็นบ้านเกิดของน้องแอมแล้วก็ญาติๆค่ะยังไงก็ทาง TVPOOL นะคะรวมถึงไทยทีวีด้วยก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องแอมเดอะสตาร์7ด้วยนะคะบอกว่าถึงแม้ว่าจะต้องปฏิบัติภารกิจงานศพนะคะแต่ว่าก็มาซุ่มซ้อมคอนเสิร์ต10 ปีอย่างขมักเขม้นค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยละกันนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานต่างๆมากมาย ไม่นานเกินรอแอมอาจจะมีละครทางช่อง7นะคะรวมไปถึงคอนเสิร์ต10 ปีเดอะสตาร์ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะสู้ๆไปดูน้องแอมเดอะสตาร์กับรางวัลแล้วก็เรื่องที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหันด้วยค่ะไปฟังเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีน้องแอมค่ะวันนี้มายินดีด้วยค่ะวันนี้คว้ารางวัลอะไรเอ่ยคะ
สวัสดีครับ เป็นรางวัลดาวเมขลาครับเป็นรางวัลเกียรติยศด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อรางวัลว่าศิลปินชาย ลูกกตัญญูยอดเยี่ยม ดีใจมากครับ แต่ว่าคงจะดีใจกว่านี้ถ้าพ่ออยู่
อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> จริงๆก็รบกวน ถามพี่แอมเกี่ยวกับคุณพ่อแล้วกันนะคะก็ทราบว่าคุณพ่อเพิ่งเสียเลย
ใช่ครับ
หลายคนจะตกใจกระทันหันไหมคะคุณพ่อ
จริงๆก็เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่1วัน31ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ครับผมประมาณ3 อาทิตย์ละก็อยู่โรงพยาบาล
อืม ค่ะ
เป็นโรคความดันนะครับผมแล้วก็เลือดออกในสมองพ่อเคยผ่าตัดหัวใจแล้วก็เลยต้องกินยาตัวหนึ่งที่ชื่อว่าวาฟารินซึ่งเป็นยาที่ทำให้เลือดไม่แข็งตัวครับ
ค่ะ
คือเวลาเลือด
ละลายลิ่มเลือด
เวลา ใช่มันคือยาละลายริ่มเลือดเวลามีบาดแผลจะไม่ค่อยแห้งแล้วพอเลือดออกที่สมอง
ค่ะ
มันก็เลยไหลไม่หยุดก็ปุ๊บปั๊บพ่อก็ปวดหัวเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแล้วก็บินไปบินกลับอยู่
อืม ค่ะ
หลายอาทิตย์เหมือนกันจริงๆหลังผ่าพ่ออาการดีขึ้นนะครับ
อืม
ฟื้นตัวเร็วมากพยาบาลบอกฟื้นตัวเร็วมาก
ค่ะ
ลืมตา ขยับแขนขยับขาได้ปกติ แต่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาคือจะย้ายไปจากห้อง
อืม
ICU ไปอีกห้องหนึ่งทำวิธีการต่อท่อถาวรจากสมองลงช่องท้องอะไรเงี้ยครับ พอต่อตัวนั้นปุ๊บไอเนี้ยมันเป็นขั้นตอนที่จะทำให้ผู้ป่วยอ่ะกลับบ้านได้แล้ว
ค่ะ
แล้วเวลามีอะไรมาก็แค่ปั๊มน้ำจากในสมองน่ะ
อืม ค่ะ
ลงไปที่ช่องท้องได้เลยก็ไม่ต้องผ่าถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ขึ้น
อืม
แต่คราวนี้พ่อติดเชื้อครับ
อืม
ที่ทางเดินหายใจแล้วก็เยื่อหุ้มสมอง 4-5 วัน
ค่ะ
ไม่ลืมตาเลย
ค่ะ
จน รู้สึกว่าทำไม ยังไม่ฟื้นสักทีอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครบอก
อืม
ที่บ้านหรือแม้แต่พยาบาลก็ไม่ค่อยกล้าบอกแอมอะไรเงี้ยอยากให้ซ้อมคอนเสิร์ตไปอย่างเงี้ย แล้ววันพุธแอมก็พุธที่ผ่านมาก็เอะใจเลยโทรหาพยาบาลครับ อีกวันก็เลยคุยกับที่คอนเสิร์ต
ค่ะ
เขาก็เคลียร์ให้หมดเลยแล้วเขาก็บอกว่าบินไปหาพ่อนะอะไร แล้วก็บินไปวันพฤหัส
ค่ะ
แล้วก็วันศุกร์เช้าก็
ค่ะ
ครับผม
ค่อนข้างกระทันหันมากเพราะยังเห็นคุณพ่อแข็งแรงอยู่เลย
ใช่เพิ่งไปเที่ยวยุโรปมาด้วย
อืม
ยุโรปก็เป็น
ทริปสุดท้าย
ทริปที่พ่ออยากไปมาก
อืมค่ะ <laughs> น้องแอมก็ตอนนี้ก็เพื่อนๆหลายคนให้กำลังใจน้องแอมเยอะมากมีพี่โน้ตพี่ตุมตามพี่ดิว
ครับผม ครับก็
อืมค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทั้งเพื่อนๆในวงการด้วยในบ้านเดอะสตาร์ด้วยแล้วก็
อืมค่ะ
ส่งมาให้แอมเยอะมาก
อืม
เพื่อนนอกวงการที่สนิทกันมากๆหรือไม่สนิทก็ดี
ค่ะ ค่ะอืม
เคยเจอกันหรือไม่เคยเจอกันบ่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ส่งมากำลังใจมาให้หมดเลยแล้วก็แฟนคลับของแอม
อืม ค่ะ
รวมถึงแฟนคลับบ้านอื่นๆด้วยเดอะสตาร์แล้วก็แฟนคลับอีกหลายๆคนที่ให้กำลังใจครับผม
อืม ค่ะ ก็
วันนี้ก็ไม่ได้ไปงานศพคุณพ่อครับ
ค่ะวันนี้มารับรางวัลก่อน
งด 1วัน มารับรางวัลให้คุณพ่อ จะไปคุณพ่อดูครับ
ค่ะศพตั้งอยู่ที่
อยู่ที่ศาลเจ้าอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับผม
อืมค่ะตั้งศพกี่วันกันเนี่ย
3 วันครับ
อืม
เมื่อวานวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้แล้วก็
ค่ะ
พออีกวันหนึ่งวันจันทร์ ที่23ก็ฌาปนกิจศพ
เป็นกำลังใจให้น้องแอมด้วยนะคะแต่เมื่อ
ครับผม
วันนี้ก็เรามาคว้ารางวัลให้คุณพ่อเนาะ
ครับผม
อืม
มาคว้ารางวัลให้คุณพ่อ
ค่ะ
แล้วเมื่อเขาก็มาแหละ
อืม
มาเป็นเพื่อนเราแล้วก็
ค่ะ
เขาก็เห็นว่า เราได้
อืม
รางวัลนี้ไปฝากเขาครับ
ก็เป็นกำลังใจน้องแอมด้วยละกันนะคะ เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะคะ การสูญเสียกระทันหันเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ ดังนั้นเราต้องทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่เรารักคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เย็นวันนี้นะคะ ที่ศาลเจ้าอำเภอเชียงคำจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็จะมีศิลปินดาราจากค่าย Exact นะคะไปร่วมนะคะ งานศพเป็นวันสุดท้ายด้วยนะคะไงก็ใครไปที่นั่นนะคะ อยากจะไปเคารพศพคุณพ่อน้องแอมก็ไปกันได้นะคะ